เออ โอ้ยไม่ต้องดูดนิ้วพี่คุณเลยน้องเคสลูกโอ้ยจมูกนิดเดีย
คุยกับพี่ไหมลูกหืม
ว อ๋อ
โอ้เก่ง อ่า
ฮะ
อืมเอาน้องเอาน้องคุณคุยกับน้องเคทหน่อยลูก
คุ
อ่างางาม
ย
หืม
คุยโอ้จับแก้มรักน้องคร
โอ้ยจับแก้มน้องรักน้องลูกอื
ับรักน้องคร
มั
บ
เอ๊ะ
อ้าวน้องใส่หมวกโอ้โอ้ตรงนี้อย่าลูกนี้อย่าตรงนี้กระหม่อมบางลูก
เอาลูบลูบลูบเบาๆหน่อยลูกเอานอนน้องนอน
ถอดนะลูกอ๋อถอดอ่ะถอดอ่ะอ่ะ
อืม
ถอด
<laughs>
อืมน้องน่ารักนะอ๋อน้องตัวน้อย
อืม ตาตายังไม่มา
ตาตาไปธุระลูกเดี๋ยวตาตามานะ
เดี๋ยวตาตามาลูก
ขึ้น
น้องเคทไปคุยกับพี่คุณหน่อยลูกฮะน้องเคทคุยกับพี่คุณหน่อยสิลูก
ขึ้นเหรอลูกอ๋อเดี๋ยวตาตามาลูกนะ เออตาตาไปธุระลูก
อืม <laughs> โอ้ยกอดน้องอุ้ยหอมน้องด้วยโอ้โห้ย
โอ ยรักน้องที่สุด
อื้อหือ <laughs>
อ่ะนอนนอนนอนอ่ะเนี่ย
นอนเอานอนอะลูก น้องเคทไม่คุยกับพี่คุณหน่อยลูกหืม
อ่ะเอาน้องคุณลุกดีๆลูก